ไตปลาเสแสร้งว่า
เรื่องง่าย
เมนูแสร้งว่า เป็นกับข้าวแปลงจากไตปลา
ใหญ่ทำ
ภาพ แสร้งว่าไตปลาปรุงจากเนื้อกุ้งและมันกุ้งสดผสมเครื่องสมุนไพรซอยกินกับผักสดๆ ไตปลาเสแสร้งว่า เมนู แสร้งว่า เป็นกับข้าวแปลงจาก ไตปลา ตอนเด็กๆเรามักถูกครูประถมสั่งให้ท่องอาขยานที่คัดมาจากวรรณคดีโบราณหลายเรื่อง เอาเฉพาะที่น่าจะต้องท่องกันทุกโรงเรียน คงจะเป็นกาพย์เห่เรือชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์ล้นเกล้ารัชกาลที่สองที่พรรณนาอาหารชาววังทั้งหวานคาวสารพัดชนิดอิงกับความระลึกถึงนางอันเป็นที่รัก ตามขนบแบบวรรณคดีนิราศสมัยโบราณ
เดี๋ยวจะนอน
บทที่ผมจำได้แม่นก็คือกาพย์ยานีว่าด้วยไตปลา
ขับรถเก่งมากลาบลาบร้อยเอ็ดอ่ะ
ไตปลาเสแสร้งว่าดุจวาจากระบิดกระบวน
ก้อยขมต้มแซ่บ นี่คือร้านก้อยขมต้มแซ่บ
ใบโศกบอกโศกครวญให้พี่เศร้าเจ้าดวงใจ ถ้ายึดเอาการอธิบายของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ในหนังสือแม่ครัวหัวป่า
ลาบหมูหมูลาบร้อย
พศ
ตรงไหน
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง กาพย์ยานีบทนี้ก็กล่าวถึงกับข้าวสองสำรับคือ
ถ้ามาจากถ้าเราไปโรงพักใช่ไหม ลานซ้ายใช่ไหม
ไตปลา และ
ตรงหน่อยหนึ่งอ่ะ
แสร้งว่า เป็นอาหารที่ท่านผู้หญิงเปลี่ยนมักจัดประเภทให้เข้าหมวดหมู่
สะพาน
เครื่องจิ้มผักปลาแกล้ม
ที่เขาออก นะที่
คือกินกับข้าวสวยแกล้มผักและปลาทอดหรือปลาย่าง
มันจะ รถไฟเลยนะ มันที่มัน
ภาพ
เกือกน้ำลงตรงสิรินธรอ่ะ
มันกุ้งเนื้อกุ้งสดฉีกเป็นชิ้นเตรียมการ
ใช่ไหมมันลงสิรินธรเพื่อจะ
แสร้งว่าเป็นไตปลา
มันจะมีหัวโค้งตรงนั้นแหละ
เครื่องของ
นั่นแหละ
ไตปลา นอกจากตัวไตปลา
มันใกล้กับ มันเลยสะพาน
พุงปลา
รู้สึกว่าจะเลย
ดองแบบภาคใต้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มีใบมะกรูดซอยน้ำมะกรูดผิวมะกรูดขูดเป็นชิ้นบางๆเล็กๆน้ำตาลหม้อขิงหั่นเล็กๆหัวหอมซอยพริกแดงหั่นฝอยตะไคร้ซอยใบผักชีเอาของทุกอย่างเคล้าเข้าด้วยกัน แต่เหลือพริกกับผักชีไว้โรยหน้า
คุณขาย
วิธีนี้เหมือนกันกับที่คุณพ่อของเพื่อนผมคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวปากใต้เคยเล่าไว้ คือใช้ไตปลาดิบเลยทีเดียวไม่ต้องเอามาปรุงให้สุกแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ผม ซื้อให้มันก็ได้ถ้าจะซื้อนะผมซื้อ
ส่วน แสร้งว่า
ต้ม
นั้นใช้เครื่องเหมือนไตปลาเกือบทุกอย่าง
แห้งต้มแห้งก็ต้มแห้ง
แต่เปลี่ยนจากไตปลาเป็นเนื้อปลาสลาดย่าง เยื่อเคยดีโดยตำกับหอมแดงและรากผักชีจากนั้นคลุกเข้ากับเครื่องปรุงรส
ตำ
โรยพริกแดงและผักชีเช่นเดียวกัน
ง่าย
ถ้าอนุมานเอาจากชื่อเรียกวัตถุดิบและวิธีปรุงสำรับทั้งสองนี้ก็น่าจะมีความเชื่อมโยงกันในลักษณะที่ว่า
ท่านชอบ
แสร้งว่า เป็นกับข้าวแปลงจาก ไตปลา ซึ่งต้องเป็นสำรับภาคใต้อย่างไม่ต้องสงสัย
ตายไปแล้ว
โดยมีความมุ่งหมายจะเลียนแบบหรือ แซงทำเสมือนอันเนื่องมาจากผู้ปรุงและผู้รับประทานที่มีภูมิลำเนาอยู่ในวังต่างๆของกรุงเทพมหานครเวลานั้นน่าจะไม่สามารถอดทนต่อกลิ่นรสและเนื้อสัมผัสของไตปลาดองแบบภาคใต้จนถึงขนาดจะกล้ากินเข้าไปแบบดิบๆได้
ร้านนั้นก็ได้เราซื้อร้านเล็กก็ได้ร้
การผสมเนื้อปลาสลาดย่างอันพบได้ในกระบวนวิธีของกับข้าวภาคกลางทั่วไป กับกะปิ เยื่อเคยดี และหอมแดงซึ่งมีส่วนของน้ำผสมอยู่มาก ก็ย่อมทำให้ได้กลิ่นและเนื้อสัมผัสใกล้เคียงไตปลาดอง เป็นการแสร้งว่าได้อย่างแนบเนียน อีกทั้งยังมีรากผักชีดับกลิ่นอีกชั้นหนึ่งด้วย จึงปลอดภัยต่อชาววังภาคกลางสมัยเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนอย่างแน่นอน แต่วิธีการแสร้งว่า หรือปลอมตัวเป็นไตปลาของแม่ครัวชาววังกรุงเทพมหานคร ก็คงมีมากกว่าหนึ่งวิธีดังเช่นสูตรแสร้งว่าของนางแสงจันทรสะในหนังสือตำรับสายเยาวภา พศ
ที่จะซื้อต้มแห้ง
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งสอดคล้องกันกับของหม่อมหลวงเนื่อง นินรัตน์ในหนังสือตำรากับข้าวชาววัง พศ
ซื้อได้
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คือใช้กุ้งแม่น้ำเผาพอสุกๆดิบๆฉีกเนื้อผสมเคล้ามันกุ้งเขละลักคลุกผสมเครื่องปรุงทำนองเดียวกัน กลิ่นมันกุ้งที่ยังคาวนิดๆจากสภาวะกึ่งสุกกึ่งดิบคงชวนให้แอบเคลิ้มเคลิ้มว่ากำลังกินไตปลาอยู่ได้ไม่น้อยทีเดียว ภาพ เครื่องซอยประกอบ ไตปลาเสแสร้งว่า ปัจจุบันนี้อย่างน้อยก็ต้องมีตะไคร้ ขิงอ่อนหอมแดงใบมะกรูดพริกขี้หนูซอยละเอียดปรุงด้วยน้ำมะกรูดน้ำมะนาวน้ำปลา
ต้มแซ่บเอาต้มแห้ง
วัฒนธรรมแสร้งว่าหรืออาจเรียกอีกอย่างว่าการเล่นตี๋ต่างทางอาหารของชาววังกรุงเทพมหานคร นี้ที่จริงก็ยังมีในสำรับคับค้อนอื่นๆอีกบ้างลำพังเห็นชื่อแล้วก็คงพอเดาเจตนาคนปรุงได้ไม่ยาก ว่าต้องการจะแสร้งว่าให้อะไรเป็นอะไรนะครับ เช่นยำไก่อย่างเต่าแกงหมูตะภาพน้ำแกงสับนกปลากรายหรือแกงปลาดุกอย่างปลาไหลเป็นอาทิ อย่างไรก็ดีในที่สุดดูเหมือนนิยามความหมายของแสร้งว่าก็เริ่มเคลื่อนเปลี่ยนไปหากเราสืบค้นคำอธิบายที่มาของสำรับนี้ ทั้งในตำรากับข้าวปัจจุบันตลอดจนในโซเชียลมีเดียจะพบคำอธิบายไปในทำนองเดียวกันกับพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานคือมักให้ความหมายว่าเป็นชื่ออาหารชนิดหนึ่ง ทำด้วยกุ้งปรุงเป็นเครื่องจิ้ม ยิ่งกว่านั้นปัจจุบันแสร้งว่านี้ยังมีทั้งแสร้งว่าปลาดุกฟู แสร้งว่าปลาสลิดฟูแสร้งว่ากุ้งแม่น้ำเผาและมีสัดส่วนเครื่องปรุงที่เห็นชัดว่าลดปริมาณลง ดูจะเป็นทำนองยำมากกว่าจึงอนุมานได้ว่ามีรสอ่อนกว่าสูตรเดิมเมื่อศตวรรษก่อนค่อนข้างแน่ชัด
เอาหัวขาด
ผมควรกล่าวไว้ด้วยว่าสมัยผมเรียนจบโบราณคดีใหม่ๆเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนนั้นต้องมีธุระไปอยุธยากับเพื่อนบ่อยๆเวลานั้นพื้นที่แถบวัดพระรามบึงพระรามและพระราชวังโบราณยังไม่ได้ปรับปรุงมากเหมือนเดี๋ยวนี้ ริมบึงพระรามยังมีร้านอาหารเก่าแก่ร้านหนึ่ง เรียกว่า
เค็มมัน
บาหายห่วง จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเย็น เมื่อเราเสร็จธุระเรื่องโบราณโบราณก็มักจะแห่กันไปกินข้าวเย็นที่นั่นเสมอ กับข้าวอย่างหนึ่งที่เราสั่งกินทุกครั้ง มีชื่อว่า ไตกุ้ง เขาใช้หัวกุ้งแม่น้ำที่มีมันเขละละนั่นเองเผาไฟเร็วๆพอสุกๆดิบๆแล้วแค่เอามันสีเหลืองๆส้มๆนั้นมาประกอบคลุกเคล้าเข้ากับเครื่องซอยที่เหมือนไตปลาและแสร้งว่าทุกประการ กินกับผักสดอย่างผักกาดขาวแตงกวามะเขือเปราะและโดยเฉพาะขมิ้นขาวเข้ากันดีขีดล่างมากจริงๆเลยครับ มันก็คือแสร้งว่านั่นเองแถมยังเหมือนไตปลามากๆจนผมเองต่อมาก็ชอบเอาสูตรมาทำกินบ่อยๆเพราะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแค่มีหัวกุ้ง ซึ่งถ้าไม่มีกุ้งแม่น้ำจะใช้กุ้งทะเลหรือกุ้งเลี้ยงก็พอได้ครับ ก็ทำได้แล้วจะเพิ่มเนื้อกุ้งเข้าไปด้วยก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร แต่ความที่ผมอยากจะแซงให้ใกล้ต้นแบบที่สุดก็จึงใช้ทั้งมันหัวกุ้งและเนื้อกุ้งสดๆเลยทีเดียวโดยแกะเปลือกฉีกเป็นชิ้นๆใส่ชามเติมหอมแดงซอยพริกขี้หนูสวนหั่นขิงอ่อนซอยใบมะกรูดซอยปรุงรสเค็มด้วยเกลือและน้ำปลาดีเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวและน้ำมะกรูดโดยไม่จำเป็นต้องเติมน้ำตาลหม้อนะครับเพราะมันกุ้งและเนื้อกุ้งสดนั้นหวานมากอยู่แล้ว ภาพแสร้งว่าไตปลาปรุงจากเนื้อกุ้งและมันกุ้งสดผสมเครื่องสมุนไพรซอยกินกับผักสดๆเมื่อถูกกรดมะนาวเนื้อกุ้งจะสุกกรดจนกลายเป็นสีส้มอมชมพูสวย ความหวานหอมมันยังคงอยู่ครบถ้วนเราก็ปรุงรสเผ็ดเปรี้ยวเค็มเอาตามใจชอบนะครับ แล้วกินกับผักสดที่อยากกิน
แปดอย่างเลยนะ
ครั้นกินบ่อยครั้งเข้าอาจรู้สึกว่าปีกชักกล้าขาชักแข็งทีนี้ก็ขยับไปลองของจริงคือไตปลาดองได้อย่างอร็ดอร่อย จากนั้นอาจลามไปถึงของหมักดองอื่นๆอย่างปลาบูดูปลาร้าปลาส้มต่อไปได้เรื่อยๆเพราะของจริงนั้นย่อมเป็นของจริงอยู่วันอย่างค่ำ ก็ใครจะไปแสร้งว่าอยู่ได้นานๆเล่าครับจริงไหม